สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้เนาะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูควบคู่กันได้นะคะ ทั้งลัคนาและราศีค่ะ พลังงานก็อาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะ ทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณนะคะ เนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ อ่า ชาวราศีธนูนะคะ ตัวคุณเองเนี่ย อ่า อาจจะมีการแบบพูดคุยกับคนที่มีวัยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ หรือคนที่คุณรู้สึกว่าผูกพันกันมากๆนะคะ กับคนคนนี้ผูกพันกันอย่างบอกไม่ถูกนะคะ นะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ ชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ อืม คุณรู้สึกว่าเขาใช่มากๆนะคะ คนคนนี้ เออ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาแบบกักอะ กักความสัมพันธ์อะ ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ากักความสัมพันธ์ในที่นี้เขาอาจจะเป็นคนที่หวงพื้นที่ส่วนตัวนะคะ หรือแบบเขาทำตัวแบบไม่ชัดเจนกับเราอะ เออ ประมาณนั้น แล้วนกรู้สึกว่าตัวคุณเองอะต้องความ ต้องการความชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณเองก็พยายามมาเยอะแล้วเหมือนกันกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่ผ่านมานะ อืม รู้สึกว่าตัวเอง เอ่อ ตัวคุณก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังอยากที่จะพยายามนะคะ คุณอยู่ในช่วงของการคิดตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาไงต่อดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ตัวคุณเองยังพอใจในตัวเขามากๆ ยังอยากที่จะพยายาม อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อในทิศทางที่ดี อืม ประมาณนั้นนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าที่ผ่านมานะคะ ชาวธนูคุณเจออะไรมาบ้างคะที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น Queen of Swords นะคะ อ่า คุณ คุณจริงจังกับเขามากๆ คุณให้ใจเขามากๆนะ คนคนนี้ อืม บางท่านบางคนเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ อ่า Ten of Swords นะ อืม ถ้าบางท่านบางคนเป็นคนรักเก่ากันนะ อาจจะจบกันไปแล้วแหละ ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมานะคะ นะ มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือถ้าไม่จบกันก็คือเหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันอยู่กับที่อะค่ะ มันไม่ขยับไปไหนเลยนะ ในถือคทาค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือว่าชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร คนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้ มีเรื่องของระยะทางแน่นอนนะคะ คุณค่อนข้างที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะ บางท่านบางคนน่ะคือ หยุดความสัมพันธ์กันไปแล้วก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะ ตัวคุณเองก็ยังให้โอกาสเขานะคะที่ผ่านมานะ หรือว่าช่วงที่คุณเข้ามารับชมคลิปเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่คุณและเขาอะ หยุดความสัมพันธ์กันไป ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์นะคะ ขอดูนะคะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ คุณ คุณรักเขามากนะ คุณเป็นห่วงเป็นใยนะคะ คุณดูแล take care เขาอย่างดีเลยนะ คนคนนี้ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ Temperance นะคะ ชาวธนู เอ่อ คุณ คุณก็ปรับตัวเพื่อเขามากๆ ถามว่ารู้สึกยังไงกับเขาก็ยังอยากที่จะแบบสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งใดที่ปรับได้ก็อยากจะปรับจะเปลี่ยนเพื่อเขานะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะคะ เขาอาจจะสามารถที่จะเติมเต็มให้กับคุณได้นะ เด็กถือคทาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาจริงๆ คุณก็ยังอยากที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ ขึ้นเก้าไม้คุณยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ หรือการที่เขาถ้าเขากลับมาเนี่ยนะ ในลักษณะที่คุณอยู่ในช่วงห่างกันไป แล้วเขาจะกลับมาคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เขาจะทำร้ายเราอีกไหมนะคะ หรือคุณมีความรู้สึกไม่ไว้วางใจความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ กับชาวธนูคะ ตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณหนึ่งถ้วยนะคะ รู้สึกว่าเขาก็ยังรักคุณนะ เขารักคุณนะ คนคนนี้ยังอยากกลับมาสานต่อความสัมพันธ์นี้ หรือว่า ตัวเขาเองก็อยากที่จะค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ อืม คือเขาอาจจะเป็นคนที่ช้านะคะ กับความสัมพันธ์นี้ สองเหรียญนะคะ เขาอยากกลับมานะ ถ้าเขาหายไปเขาอยากกลับมานะคะ เขายังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ค่ะ The Sun นะ การเริ่มต้นใหม่ หรือว่าคุณเป็นคน สำคัญสำหรับเขานะคะ ต่อให้เขามีช้อยมีตัวเลือกอย่างเงี้ย คุณก็คือสำคัญที่สุดนะคะสำหรับเขานะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ อ่า judgment นะคะ การรื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะ การเคลียร์ การปรับความเข้าใจนะคะ การให้โอกาสนะคะ อ่า Three of Wands นะคะ คือเขายังรอคอยนะคะ หรือว่า เขาอยากได้โอกาสจากคุณนะคะ อยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ อืม จริงๆนะ ถ้าเขาเป็นคนที่หายไปนะคะ เขาก็อยากกลับมาพยายามกับคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ หรือว่า เขาก็ อยากจะบอกคุณเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาอยากจะบอกว่า อืม เขาก็อยากจะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะคะ ดี ดีมากกว่านี้นะ ก็คือเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ เขาดูว่า เขาจะทำอย่างไรต่อไปคะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ คิงถือเหรียญนะ แปดดาบ อืม หกไม้นะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ นั่นแหละ คนที่จะกลับมาก็คือมีโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ กลับมาจริงจังกับคุณมากขึ้น ชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะชนะใจคุณนะ เขาอาจจะต้องแสดงความจริงใจนะคะ ความมั่นคง ความแบบ เอ่อ ไม่ได้มาเล่นๆให้กับคุณได้เห็นนะคะ อืม สิ่งที่เขาจะทำนกรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะเริ่ม สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ เขาจะเริ่มมั่นคงกับคุณ ชัดเจนกับคุณนะคะ The High Priestess นะคะ เด็กถือเหรียญ The High Priestess คืออะไร The World นะคะ เมื่อเขาแน่ใจแล้วว่าคุณใช่สำหรับเขานะคะ ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจน จะไม่ถูกปิดบังหรือซ่อนเร้นอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกเปิดเผยนะคะ ก็คือไม่ได้ปิดนั่นแหละนะ ในวันที่เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยใช่แล้วนะคะ อืม ก็มีโอกาสนะคะที่เขาก็อาจจะจะรู้แล้วแหละว่าคุณคือคนสำคัญที่สุดแล้วก็ใช่สำหรับเขานะคะ ขึ้น The World นะ ต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ ชาวต่างชาติได้นะ ก็ หลังจากนั้นก็คือเขาจะจริงจังกับคุณมากขึ้นนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ คนในเครื่องแบบนะคะ คนไกลชาวต่างชาตินะคะ เป็นทหาร เป็น เอ่อ ราชการตำรวจอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า รู้สึกว่าสิ่งที่เขาจะทำคืออย่างที่บอกไปนะ เขาจะดูจริงจังมากขึ้นนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ หรือถ้าเขาเป็นคนเก่ากลับมาก็ค่อนข้างที่จะ จริงจังกับคุณมากขึ้น แต่ตัวคุณเนี่ยแหละที่จะไม่แน่ใจว่า เขาจะกลับมาคือเหมือนเดิมหรือเปล่า ความไม่ชัดเจนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้คุณรู้สึกคิดหนักในการตัดสินใจนะคะ ว่าจะให้โอกาสเขาไหมนะ มาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ พัฒนาการความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ Ten of Wands นะคะ King of of Pentacles นะคะ The High Priestess Queen ถือเหรียญค่ะ เจ็ดไม้นะ จริงๆ คือคนคนนี้ เขาจะพยายามกับคุณมากขึ้น จะจริงจังกับคุณมากขึ้นนะคะ The High Priestess นะ ก่อนหน้านี้ถ้าไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้เปิดเผยเนี่ย รู้สึกว่าเขาอะ จริงจังกับคุณมากขึ้นนะคะ จะพยายามกับคุณมากขึ้น เขารู้แล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่ เหมาะสมกับเขามากที่สุด หรือคุณอาจจะเป็นคู่ของเขาเนี่ยแหละนะ มันขึ้นไพ่คู่ในสำรับขึ้นมาเนาะ เป็นควีนเหรียญกับคิงเหรียญนะคะ เขาจะพยายามกับคุณมากขึ้นนะ คือ The High Priestess ขึ้นมาในบางท่านบางคนนะ ต้องบอกอย่างนี้ เพราะเป็นพลังงานรวมนะ บางท่านบางคนก็คือเหมือนกับว่า ตัว ตัวเขาอะอาจจะจริงจังกับคุณมากขึ้นจนคุณรู้สึกได้ แต่ความสัมพันธ์ก็อาจจะยังแบบ คือคบกันเงียบๆอะก็ไม่ได้ปิดบังนะ แต่ก็คือแบบ ไม่ได้เปิดเผยเช่นกันอะไรประมาณนี้อืม แต่ก็คือเขาอะจะพยายามอย่างเห็นได้ชัดนะ แต่บางคนก็คือเปิดเผยไปเลย ชัดเจนไปเลยนะคะ ขอดูนะคะ เป็นยังไงอีก Temperance นะคะ การปรับตัวนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เกิดขึ้นนะ หนึ่งเหรียญ ความหนักแน่น ความมั่นคงนะคะ ความจริงจังนะ การพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูหน่อยว่าไพ่อยากแนะนำนะคะ อะไรให้กับชาวราศีธนูคะ คือไพ่ตกบ่อยมากวันนี้สองรอบละ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะคะว่า เขาอ่ะไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ Three of Wands นะคะ King of Cups อ๋อ Eight of Swords The Moon The Star นะคะ คือตอนนี้นุ้งรู้สึกว่า ถ้าคุณ ต้องการความชัดเจน หรือว่าคุณกำลังรอความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ไพ่บอกถ้าคุณกำลังรออยู่นะคะ ความรักครั้งนี้นะ เอ่อ รอแบบ แบบที่คุณอาจจะคิดว่าเออมันคงเป็นไปไม่ได้ มันจะชัดเจนไหม หรือมันจะยังไงนะคะ คุณอาจจะกังวลใจ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคงเป็นไปไม่ได้แหละ มองไม่เห็นทางนะ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะ คุณมีความหวังได้นะ ขึ้น The Star นะคะ ความหวัง ความหวัง ความศรัทธาในความรักนะคะ รู้สึกว่า ไพ่อยากจะบอกคุณว่าเหมือนคุณรู้สึกไม่มีหวังนะ แต่จริงๆมันมีโอกาสสมหวังนะคะ Judgment สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ คุณจะสมปรารถนานะคะ อ่า นกรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น ถ้าบางท่านบางคนคบกันมานานเนี่ย รอมานานนะคะ คุณจะได้รับแล้วนะคะ ฟ้าจะเปิดทางให้กับคุณนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยคุณจะสมหวังนะ คนคนนี้เขาจะกลับมาพยายามกับคุณมากขึ้น จริงจังกับคุณมากขึ้น แล้วก็ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ เดี๋ยวนกขอขยาย The Hangman หน่อยนะ The Hangman สี่ดาบ อืม ใช่ ความสัมพันธ์ที่มันนิ่ง ที่มันแบบถูกแขวนเอาไว้นะคะ ไม่พัฒนาสักทีเนี่ย นกรู้สึกว่า เออมันมีโอกาสแล้วนะคะ หนึ่งถ้วยนะ คือตอนนี้คุณจะได้รับ ได้รับความรักนะคะ ที่จริงใจและบริสุทธิ์ใจ หรือเขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ ในรูปแบบที่แบบว่า คุณต้องรู้สึกแบบ รู้สึกดีมากๆอะ คือขึ้นหนึ่งถ้วยอะ มันเป็นความรู้สึกที่ล้นเอ่อนะคะ ที่เอ่อล้นมาจากจิตใจนะคะ คุณอาจจะรับรู้ได้ รู้สึกได้กับสิ่งที่เขาจะทำให้กับคุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องของเรานะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ดีๆ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาเสมอเนาะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดี แล้วก็คู่ควรกับเรานะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ